สวัสดีค่ะ ในขณะที่คดีอาชญากรรมส่วนใหญ่มักจะได้รับการสืบสวนและทำการจับกุมผู้ก่อเหตุมาลงโทษ แต่ก็มีบางคดีที่มีความลึกลับหรือแปลกประหลาดเกินกว่าที่จะเข้าใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้นและใครเป็นคนทำ จนทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถไขคดีหรือจับคนร้ายได้ทำให้คดีเหล่านี้ได้ชื่อว่าเป็นคดีปริศนา ดังนั้นในวันนี้แคทได้คัดเลือกคดีปริศนาที่โด่งดังและลึกลับจนจับคนร้ายไม่ได้มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังแต่ก่อนที่จะไปฟัง อย่าลืมให้กำลังใจช่องแคทเล่าเรื่องด้วยการกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ และที่สำคัญช่วยกด subscribe กับส่ง Super Thanks ให้แคทด้วยนะคะ แคทใช้เสียงจริงและรับงานลงเสียงทุกชนิดด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เราลองมาช่วยกันวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง นักฆ่าจักรราศี The Zodiac Killer คดีที่โด่งดังมากคดีหนึ่งของสหรัฐอเมริกา จนถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์และสารคดีมากมาย ก็คือคดีฆาตกรต่อเนื่องที่มีการตั้งชื่อกันว่า นักฆ่าจักรราศีหรือ The Zodiac Killer เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงยุค หกสิบถึงเจ็ดสิบ ที่บริเวณตอนเหนือของรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกาค่ะ โดยมีเหยื่อที่ยืนยันได้อย่างน้อย ห้า ราย ในขณะที่ตัวนักฆ่าเองอ้างในจดหมายว่าเขาลงมือไปมากถึง สามสิบเจ็ด รายเลยล่ะค่ะ ความน่ากลัวของ Zodiac Killer นอกจากจะเป็นเรื่องจำนวนของเหยื่อที่เยอะมาก และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมานานหลายปี เขาก็ยังสร้างความโด่งดังให้กับตนเอง ด้วยการโทรศัพท์และเขียนจดหมายหาเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายครั้ง ซึ่งแสดงถึงการท้าทายกฎหมายและเยาะเย้ยตำรวจอย่างชัดเจนค่ะ เรามาเริ่มจากคดีแรกกันเลยนะคะคดีแรกเกิดขึ้นในเดือนธันวาคม ปี หนึ่งเก้าหกแปด ระหว่างที่เบ็ตตี้ วัย สิบหก ปี และเดวิด วัย สิบเจ็ด ปี ได้ขับรถเพื่อไปเดทกันที่เลคเฮอร์แมนโรด แต่หลังจากจอดรถก็มีคนปรากฏตัวขึ้น ตามด้วยเสียงปืนดังขึ้นถึงสองครั้ง เบ็ตตี้ พยายามวิ่งหนี แต่ถูกยิงล้มลงห่างจากจุดจอดรถ แปด เมตร ส่วนเดวิดถูกยิงอยู่ในรถค่ะหลังจากนั้น หก เดือน ระหว่างที่ตำรวจยังคงหาเบาะแสคนร้าย ก็ได้เกิดคดีขึ้นเป็นครั้งที่สอง ที่สถานที่พักผ่อนแห่งหนึ่ง ชื่อว่า Blue Rock Springs ขณะที่ดาลีนและไมเคิลกำลังนั่งคุยกันอยู่ในรถ จู่ๆก็มีรถคันหนึ่งเข้ามาจอดข้างๆ คนขับรถลงมาโดยไม่พูดอะไร ก่อนจะชักปืนออกมายิงดาลีนเสียชีวิตทันที แต่ไมเคิลนั้นรอดชีวิตค่ะภายหลังเขาได้บรรยายถึงลักษณะของฆาตกรว่าเป็นชายผิวขาว อายุ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ปี น้ำหนักอย่างน้อย เก้าสิบ กิโลกรัม ส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร มีผมหยักศกสีน้ำตาลอ่อน และมีใบหน้าใหญ่ค่ะ ต่อมาเหตุการณ์ก็แปลกมากขึ้น เพราะหลังจากเกิดเหตุได้ สี่สิบ นาที ก็มีผู้ชายโทรเข้ามาแจ้งความด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่า ผมต้องการรายงานเหตุฆาตกรรมสองรายหากคุณขับรถไปโคลัมบัสและสปริงส์ คุณจะพบเด็กอยู่ในรถยนต์ที่ถูกยิงด้วยปืน เก้า มม ผมคือคนที่ฆ่าพวกเขา และผมก็เป็นคนที่ฆ่าเด็กในปีที่แล้วด้วยตำรวจได้ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นการโทรมาจากตู้โทรศัพท์สาธารณะที่อยู่ห่างจากโรงพยาบาลที่เหยื่อถูกส่งตัวไปเพียงไม่กี่ช่วงตึก ซึ่งหมายความว่าคนคนนี้ไม่เพียงแต่รู้รายละเอียดที่ยังไม่มีใครรู้ แต่เขายังติดตามดูด้วยว่าเหยื่อของเขาจะรอดหรือไม่ค่ะ ความน่าสะพรึงกลัวได้ขยายเป็นวงกว้าง เมื่อหนังสือพิมพ์สามฉบับในซานฟรานซิสโกได้รับจดหมายที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับการฆาตกรรมที่มีเพียงฆาตกรเท่านั้นที่รู้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการแนบรหัสลับมาด้วย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แปลกๆ สี่ร้อยแปด ตัว พร้อมกับข้อความขู่ว่า หากหนังสือพิมพ์ไม่ลงจดหมายฉบับนี้ในหน้าแรก เขาจะออกไปฆ่าคนเพิ่มอีก สิบสอง คน จากนั้นเขาก็ลงชื่อด้วยสัญลักษณ์วงกลมที่มีเส้นไขว้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์จักรราศีทำให้เขาเป็นที่รู้จักในชื่อ Zodiac Killer นั่นเองค่ะ ต่อมาในเดือนกันยายน ปี หนึ่งเก้าหกเก้า ขณะที่เซซิเลียและไบรอันกำลังปิกนิกอยู่ริมทะเลสาบ จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามา เขาสวมหน้ากากสีดำที่มีสัญลักษณ์จักรราศี ชายสวมหน้ากากมัดทั้งคู่เอาไว้ แล้วแทงด้วยมีดอย่างโหดเหี้ยม โดยเซซิลีเสียชีวิต แต่ไบรอันรอดชีวิต และสามารถบรรยายลักษณะของฆาตกรได้ ไบรอันให้การว่าเขาจำน้ำเสียงเรียบเฉยและไร้อารมณ์ของฆาตกรได้อย่างแม่นยำค่ะทั้งนี้ตำรวจยังพบข้อความที่มีลักษณะเป็นรหัสตัวเลขเขียนด้วยปากกาเมจิกบนประตูรถของไบรอันอีกด้วยค่ะ เดือนต่อมาคนขับแท็กซี่ชื่อพอลสไตน์ถูกยิงเสียชีวิตในย่านเพรซิดิโอไฮส์ที่ซานฟรานซิสโก นี่ถือเป็นครั้งแรกที่ฆาตกรจักรราศีฆ่าคนในเมืองใหญ่ สิ่งที่น่าขนลุกก็คือเขาได้ฉีกผ้าจากเสื้อเชิ้ตของพอลส่งมาพร้อมกับจดหมายไปยังหนังสือพิมพ์ โดยจดหมายฉบับนี้มีคำพูดที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งว่าเด็กนักเรียนน่าจะเป็นเป้าหมายที่ดี ผมว่าจะจัดการรถนักเรียนทั้งคันในเช้าวันหนึ่ง ถึงแม้ฆาตกรจะก่อคดีอย่างอุกอาจ แต่ตำรวจก็ยังไม่สามารถจับผู้ต้องหาได้ ทำให้คำพูดจากจดหมายลึกลับของชายที่เรียกตัวเองว่าโซดีแอกกลายเป็นฝันร้ายของชาวแคลิฟอร์เนีย และเป็นปริศนาที่ไม่มีใครไขได้มากกว่า ห้าสิบ ปี โดยหนึ่งในคำพูดที่เป็นที่กล่าวถึงมากที่สุดก็คือ ผมชอบฆ่าคน เพราะมันสนุกกว่าฆ่าสัตว์ป่าในป่า เพราะมนุษย์เป็นสัตว์ที่อันตรายที่สุดในโลก คำพูดเหล่านี้สร้างความรู้สึกไม่ปลอดภัยให้กับผู้คนนับล้าน จนทำให้ต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต เช่น คู่รักหยุดไปเดทในสถานที่ที่เงียบสงบลับตาคน พ่อแม่ห้ามไม่ให้ลูกเดินทางเพียงลำพังเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ประโยค This is the Zodiac speaking ซึ่งเป็นประโยคเปิดของเขา ยังเป็นประโยคสุดหลอนของคนอเมริกันจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ทั้งนี้มีการกล่าวถึงผู้ต้องสงสัยที่น่าจะเป็นโซดีแอกอยู่ประมาณ สี่ คนคือ อาร์เธอร์ ลี อัลเลน ครูสอนเด็กที่ถูกไล่ออกจากงาน เพราะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และมีประวัติกับตำรวจหลายครั้ง พฤติกรรมที่น่าสงสัยที่สุดของเขาก็คือ เขาเคยบอกเพื่อนก่อนเกิดเหตุครั้งแรกว่า เขาจะไปล่ามนุษย์ และเคยเรียกตัวเองว่าโซดีแอก ทว่าการตรวจ ดี เอ็น เอ ในปี สอง พันสอง กลับไม่ตรงกับหลักฐานที่มีอยู่ทำให้เขาไม่เคยถูกจับค่ะ ส่วนผู้ต้องสงสัยคนอื่นๆได้แก่ ริชาร์ด ไกคราวสกี้ นักข่าวที่มีลักษณะตรงกับคำบรรยายรูปพรรณของพยาน ลอเรนซ์ เคน ที่เคยทำงานในที่เดียวกับเหยื่อคนหนึ่ง และลอส ซัลลิแวน นักศึกษาที่หายตัวไปหลังเกิดเหตุฆาตกรรมครั้งสุดท้ายค่ะ นอกจากนี้ตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา นักคณิตศาสตร์ เอฟ บี ไอ ซี ไอ เอ นักเขียนโปรแกรม และนักถอดรหัสทั่วโลกนับพันคน พยายามไขรหัส สามสี่ศูนย์ Cipher ที่ฆาตกรจักรราศีส่งมา แต่ก็ล้มเหลว จนกระทั่งเดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ ทีมนักถอดรหัสจากออสเตรเลีย เบลเยียม และสหรัฐอเมริกา ก็ประสบความสำเร็จในการถอดรหัสค่ะ โดยมีความหมายว่า ผมหวังว่าคุณจะสนุกกับการพยายามที่จะจับตัวผม ผมไม่กลัวห้องรมแก๊ส เพราะมันจะส่งผมไปสวรรค์เร็วขึ้น และผมมีทาสคอยรับใช้มากพอแล้ว โดยในจดหมายมีการสะกดผิดของคำว่า paradise ที่สะกดด้วยตัว S เป็น paradise ที่สะกดด้วยตัว C ซึ่งกลายเป็นเบาะแสสำคัญที่บ่งบอกถึงลักษณะของฆาตกรค่ะ สอง มือขวานแห่งนิวออร์ลีนส์ The Axeman of New Orleans ในช่วงปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เมืองนิวออร์ลีนส์ที่เต็มไปด้วยเสียงเพลงแจ๊สและความสนุกสนาน กลับกลายมาเป็นเมืองแห่งความหวาดกลัว เมื่อฆาตกรลึกลับที่เรียกตัวเองว่า The Axeman ได้ก่อเหตุสยดสยองอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ เป็นเวลาเกือบ สิบแปด เดือนค่ะ เรื่องราวเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด สองสามีภรรยา โจเซฟ และแคทเธอรีน แม็กจิโอ ถูกพบเสียชีวิตในบ้านของพวกเขาด้วยบาดแผลจากขวาน หลักฐานชี้ให้เห็นว่าฆาตกรได้เจาะรูที่แผงหลังประตูเพื่อเข้าไปในบ้าน จากนั้นก็ใช้ขวานของเหยื่อในการสังหาร แต่สิ่งที่น่าขนลุกก็คือ ฆาตกรมักจะทิ้งขวานที่ใช้ก่อเหตุไว้ในที่เกิดเหตุ และไม่มีสิ่งของในสถานที่เกิดเหตุหายไป แบบนี้ก็แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่การปล้นค่ะ แต่เป็นการฆาตกรรมที่ยังหาเหตุผลไม่ได้นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ฆาตกรรายนี้ก็ก่อเหตุอีกประมาณ สิบสอง ครั้ง โดยมีผู้เสียชีวิตประมาณ หก ราย อย่างที่แคทได้เล่าไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าฆาตกรรายนี้มีลักษณะการก่อเหตุที่แปลก เพราะเขามักจะเจาะรูที่ประตูหลังบ้านเพื่อบุกเข้าไปในบ้านตอนกลางคืน ขณะที่เหยื่อกำลังหลับ จากนั้นก็จะใช้อาวุธซึ่งเป็นของใช้ในบ้านของเหยื่อ ไม่ว่าจะเป็นขวานหรือมีดโกนของเหยื่อในการลงมือสังหาร อีกทั้งในบางครั้งเขาจะวางขวานไว้บนเตียงของเหยื่อหลังลงมือเสร็จ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาได้สมญานามว่า The Axeman ค่ะ เป้าหมายของฆาตกรรายนี้ส่วนใหญ่เป็นครอบครัวชาวอิตาลี หรือคนอเมริกันที่มีเชื้อสายอิตาลีค่ะ นี่จึงทำให้มีการตั้งข้อสงสัยกันนะคะว่าฆาตกรน่าจะมีเหตุจูงใจที่เกี่ยวข้องกับชาวอิตาลี หรือเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับมาเฟีย แต่ก็ยังหาหลักฐานที่ชัดเจนไม่ได้ค่ะ สิ่งที่ทำให้คดีนี้โด่งดังที่สุดก็คือจดหมายที่ The Axeman เขียนส่งไปให้หนังสือพิมพ์ในเดือนมีนาคม ปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ซึ่งเนื้อหาในจดหมายนั้นก็ค่อนข้างที่จะน่าขนลุกและแปลกประหลาดทีเดียวค่ะ โดยมีข้อความว่าพวกมันไม่เคยจับข้าได้ และจะไม่มีวันจับได้ เพราะข้าเป็นวิญญาณที่มาจากนรก ข้าจะกลับมาเยือนนิวออร์ลีนส์อีกครั้งในคืนวันที่ สิบเก้า มีนาคม แต่ในคืนนั้นข้าจะผ่านทุกบ้านที่มีเสียงดนตรีแจ๊สดังออกมา ข้อความดังกล่าวนี้ล่ะค่ะ ที่นำไปสู่ปรากฏการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ของเมืองนิวออร์ลีนส์ คือในวันที่ สิบเก้า มีนาคม ปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า จะมีเสียงเพลงแจ๊สดังก้องไปทั่วเมือง ทุกบ้าน ทุกร้านอาหาร ทุกบาร์ ต่างก็เปิดเพลงแจ๊สเสียงดัง เพราะผู้คนเชื่อกันว่าเสียงเพลงแจ๊สจะช่วยปกป้องพวกเขาจาก The Axeman และก็เป็นที่น่าประหลาดใจที่ว่าในคืนนั้นไม่มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นเลยค่ะ มีทฤษฎีมากมายเลยนะคะ ที่พยายามจะอธิบายถึงแรงจูงใจของ The Axeman เช่น แรงจูงใจทางเพศ เนื่องจากเหยื่อมักจะเป็นผู้หญิง แต่การที่เขาสังหารผู้ชายด้วยในบางครั้ง คงเป็นเพราะเหยื่อเหล่านั้นพยายามจะขัดขวางการลงมือของเขา แต่บางก็ว่าเขาเป็นมาเฟียจากซิซิลี ที่ลงมือสังหารคู่แข่งทางธุรกิจ เพราะเหยื่อหลายคนเป็นเจ้าของร้านขายของชำ ขณะที่บางทฤษฎีกล่าวว่าเขาเป็นเพียงผู้ป่วยทางจิตที่มีอคติกับชาวอิตาลีเป็นการส่วนตัวค่ะ จากการสืบสวน แม้ตำรวจจะมีความพยายามอย่างหนัก แต่ก็ไม่สามารถสรุปได้ว่า The Axeman คือใคร ส่วนหนึ่งอาจเพราะข้อจำกัดทางเทคนิคในยุคสมัยนั้นค่ะ อย่างไรก็ตาม มีการพุ่งเป้าไปที่ผู้ต้องสงสัยหลักคือ โจเซฟ มัมฟรี หัวหน้าแก๊งกรรโชกทรัพย์ที่มีเป้าหมายเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายอิตาลี เพราะหลังจากที่เขาถูกสังหารโดยภรรยาม่ายของเหยื่อรายสุดท้าย การลงมือของ The Axeman ก็สิ้นสุดลง ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้เชื่อได้ว่าโจเซฟ มัมฟรีอาจจะเป็น The Axeman จริงๆ แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะยืนยันได้ว่าเป็นเขาจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นคดีปริศนาที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี เป็นตำนานประจำเมืองนิวออร์ลีนส์ และเป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่ลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาค่ะ สาม การหายตัวไร้ร่องรอยของ ดี บี Cooper ในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มีเรื่องราวที่โด่งดังเกิดขึ้น และยังคงได้รับการกล่าวถึงในปัจจุบันอยู่นะคะ นั่นก็คือเหตุการณ์ที่ชายคนหนึ่งชื่อว่าแดเนียล คูเปอร์ หรือ ดี บี Cooper อายุประมาณ สี่สิบ ปี ได้ขึ้นเครื่องบินจากเมืองพอร์ตแลนด์รัฐโอเรกอน ไปยังเมืองซีแอตเทิล รัฐวอชิงตันที่อเมริกา หนึ่งวันก่อนวันขอบคุณพระเจ้า หลังจากเครื่องบินขึ้นสู่อากาศได้ไม่นาน เขาได้ยื่นกระดาษโน้ตฉบับหนึ่งให้กับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน พร้อมโชว์สิ่งที่คล้ายระเบิดให้เห็นแวบหนึ่ง และในกระดาษเขียนว่า ผมต้องการเงิน สองแสน เป็นธนบัตรและ ยี่สิบ ดอลลาร์ทั้งหมด และขอร่มชูชีพ สองชุด ห้ามเล่นตลก ผมจะทำแน่ ซึ่งนี่หมายถึงการไฮแจ็คหรือปล้นเครื่องบินได้เกิดขึ้นแล้วค่ะ โดยมีผู้โดยสารและลูกเรือเป็นตัวประกัน หลังจากกัปตันได้ปรึกษากับเจ้าหน้าที่และ เอฟ บี ไอ พวกเขาก็ตัดสินใจให้นำเครื่องบินไปลงที่ซีแอตเทิล โดยขอให้ผู้โดยสารและลูกเรือลงจากเครื่องให้มากที่สุด เพื่อแลกกับเงินค่าไถ่ สองแสน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ในปัจจุบันค่ะ จากนั้นเครื่องบินก็ได้บินกลับไปยังรัฐโอเรกอนอีกครั้ง ในเวลาสองทุ่ม แต่ระหว่างที่บินอยู่กลางอากาศ ดี บี Cooper ก็ได้ตัดสินใจกระโดดออกจากเครื่องบิน ท่ามกลางความหนาว ความมืด และพายุฝนที่มีลมแรงมากกว่า สองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง โดยที่เขายังคงใส่สูทผูกเนคไท พร้อมแว่นตาดำ ถือกระเป๋าเอกสารที่มีเงินค่าไถ่ และใส่ร่มชูชีพสองชุดติดตัวไปด้วย ที่แปลกก็คือไม่มีใครสามารถหาตัวเขาพบอีกเลย ถึงแม้เจ้าหน้าที่จะตามหาตัวอย่างละเอียดมาตลอดหลายสิบปีก็ตาม จึงทำให้ ดี บี Cooper ไม่เคยถูกจับและสำหรับคนบางกลุ่ม ความกล้าหาญของเขายังได้รับการนับถือเป็นฮีโร่ จนมีหนังสือ ภาพยนตร์ และซีรีส์มากมายที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวของเขาด้วยค่ะ ถึงแม้จะไม่มีใครรู้ชะตากรรมจริงๆของคูเปอร์นะคะ แต่หลายคนก็เชื่อว่าเขาไม่สามารถรอดชีวิตจากการกระโดดร่มครั้งนั้นได้ เพราะสภาพอากาศและวิสัยทัศน์ที่เลวร้าย ซึ่งแม้แต่นักกระโดดร่มมืออาชีพเองก็ยังเอาตัวรอดได้ยากค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีการค้นพบเงินค่าไถ่ของคูเปอร์ใกล้แม่น้ำโคลอมเบีย นี่จึงทำให้หลายคนคิดว่าเขาน่าจะตกลงไปเสียชีวิตในน้ำ แต่ทว่าหลังจากนั้นอีกหลายปี การวิเคราะห์ธนบัตรพบว่าเงินเหล่านี้ไม่ได้หล่นลงน้ำในช่วงเดือนที่คูเปอร์กระโดดออกจากเครื่องบินแต่อย่างใดค่ะ ถึงแม้หลังจากที่พยายามกันมาถึง สี่สิบห้า ปี และ เอฟ บี ไอ ก็ได้วางมือจากคดีนี้ไปแล้วในปี สองพันสิบหก แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีการวิเคราะห์ปริศนาของคูเปอร์อยู่นะคะ โดยหนึ่งในทฤษฎีได้ระบุว่าคูเปอร์ได้แปลงเพศเป็นหญิง และเปลี่ยนชื่อเป็นบาบาร่าเดตัน ซึ่งเธอได้เสียชีวิตในปี สองพันสอง ในวัย เจ็ดสิบหก ปีค่ะ สี่ ปริศนาลึกลับจากเทือกเขายูราล เหตุนักปีนเขาเสียชีวิตหมู่ในรัสเซีย The Dyatlov Pass Incident ในค่ำคืนที่หนาวเหน็บของเทือกเขายูราลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า มีเหตุการณ์ลึกลับและน่าสะพรึงกลัวได้เกิดขึ้นค่ะ ก็คือเหล่านักปีนเขาผู้มีประสบการณ์จำนวน เก้า คนต้องเสียชีวิตอย่างแปลกประหลาด เรื่องนี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม โดยกลุ่มนักศึกษาและบัณฑิตจาก Ural Polytechnic Institute จำนวน สิบ คน ได้ออกเดินทางไปปีนเขาในเทือกเขายูราลตอนเหนือของรัสเซีย นำโดยอีกอร์ ดยัตลอฟ หนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีที่มีประสบการณ์ในการปีนเขาและเป็นที่เคารพรักของเพื่อนๆค่ะ จุดหมายที่พวกเขาจะไปก็คือภูเขาโอโตรเทน ซึ่งในภาษาท้องถิ่นจะแปลว่าอย่าไปที่นั่น โดยการเดินทางนี้ถือเป็นการเดินทางระดับ Category สาม ซึ่งเป็นระดับที่ท้าทายที่สุดในระบบการจัดอันดับของสหภาพโซเวียตในขนาดนั้นเลยล่ะค่ะ เมื่อเริ่มเดินทางได้ไม่นาน ยูริยูดิน หนึ่งในสมาชิกต้องถอนตัวเนื่องจากเกิดอาการไม่สบาย ซึ่งการตัดสินใจถอนตัวในครั้งนั้นทำให้เขาเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะหนึ่งสัปดาห์ต่อมาทั้งเก้าคนได้เดินทางมาถึงเขาโคลัสยักที่แปลว่าภูเขาแห่งความตาย ในตอนนั้นสภาพอากาศเริ่มแย่ลง มีหิมะตกหนักและลมแรง ทำให้ทัศนวิสัยลดน้อยลง แต่แทนที่จะเดินต่อไปยังป่าใกล้เคียง ซึ่งจะทำให้อบอุ่นและป้องกันลมได้มากกว่า พวกเขากลับตัดสินใจตั้งเต็นท์บนเนินเขาเปลือยที่มีความสูงถึง หนึ่งพั พันเจ็ดสิบเก้า เมตร ทำให้หลายคนคิดว่าการตัดสินใจนี้อาจจะเป็นการตัดสินใจเพื่อฝึกทักษะการเอาตัวรอดในสภาพอากาศที่เลวร้าย หรืออาจเป็นเพราะความมืดและการหลงทางก็เป็นได้ค่ะ และนั่นก็คือครั้งสุดท้ายที่มีผู้พบเห็นพวกเขาตอนยังมีชีวิตค่ะ เวลาผ่านไปเกือบสามสัปดาห์ เจ้าหน้าที่ก็เริ่มเอะใจที่กลุ่มนักปีนเขาไม่กลับมาตามกำหนด จึงส่งทีมค้นหาและกู้ภัยออกปฏิบัติการในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ และในอีก หก วันต่อมา พวกเขาก็ได้พบเต็นท์ของกลุ่มนักปีนเขาอยู่ในสภาพที่ยับเยินค่ะ คือเต็นท์เนี่ยนะคะ ถูกฉีกจากด้านในอย่างรุนแรง เหมือนกับว่าคนที่อยู่ข้างในร้อนรนที่จะหนีออกไปจากเต็นท์ และที่สำคัญพวกเขาไม่ได้นำสิ่งของส่วนตัว เช่นรองเท้า หรือแม้แต่เสื้อผ้าติดตัวไปด้วย นี่อาจจะชี้ให้เห็นว่าพวกเขาหนีออกมาโดยไม่ได้เตรียมตัวสำหรับอากาศที่หนาวเย็นที่ติดลบถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส นอกจากนี้ทีมค้นหายังพบรอยเท้าของกลุ่มคนเก้าคนนำไปสู่ป่าด้านล่าง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าหลายคนเดินด้วยเท้าเปล่าหรือใส่เพียงถุงเท้าค่ะ สองร่างแรกถูกพบใต้ต้นซีดาขนาดใหญ่ ห่างจากเต็นท์ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร พวกเขาสวมใส่เสื้อผ้าบางๆ และไม่มีรองเท้าค่ะ ทีมค้นหาพบร่องรอยของการพยายามจุดไฟ และเมื่อมองไปบนต้นไม้ก็มีรอยที่ถูกปีนขึ้นไปถึง ห้า เมตร แสดงให้เห็นถึงการรีบหนีบางสิ่งบางอย่างแบบไม่ได้เตรียมตัวค่ะกลุ่มที่สองเป็นร่างของสมาชิกอีกสามคน บริเวณทางกลับจากต้นซีดาไปยังเต็นท์ ดูเหมือนว่าพวกเขาพยายามจะเดินกลับไปที่เต็นท์ แต่เสียชีวิตระหว่างทาง ส่วนกลุ่มสุดท้ายมีทั้งหมดสี่ร่าง ถูกพบในอีกสามเดือนต่อมา ร่างเหล่านั้นอยู่ในร่องน้ำลึกห่างจากต้นซีดาประมาณ เจ็ดสิบห้า เมตร ทีมค้นหาพบร่องรอยการบาดเจ็บที่แปลกประหลาดพอสมควรค่ะคนแรกมีกะโหลกศีรษะแตกอย่างรุนแรง ส่วนอีกสองคนมีซี่โครงหักหลายซี่และอวัยวะภายในบาดเจ็บรุนแรง แต่ที่แปลกคือไม่มีบาดแผลหรือรอยฟกช้ำภายนอกเลย ราวกับว่าร่างของพวกเขาได้รับแรงกระแทกจากภายใน ส่วนคนสุดท้ายนั้น ลิ้น ดวงตา และส่วนของใบหน้าหายไป ซึ่งสภาพนี้อาจเกิดจากการย่อยสลายตามธรรมชาติหรือมีสัตว์ป่ามากิน แต่ก็ยังเป็นที่สงสัยของหลายคนค่ะและนอกจากความแปลกประหลาดในลักษณะของการเสียชีวิตแล้ว เสื้อผ้าของผู้เสียชีวิตบางคนยังตรวจพบกัมมันตภาพรังสีในระดับสูง และผู้เห็นเหตุการณ์บางคนก็บอกว่าผิวหนังของศพมีสีส้มผิดปกติด้วยค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้สร้างความงุนงงให้กับหลายฝ่าย และยังไม่มีใครสามารถระบุได้ชัดเจนว่าทำไมพวกเขาถึงได้ออกมาเสียชีวิตอยู่นอกเต็นท์ด้วยลักษณะที่แปลกขนาดนี้ค่ะ และด้วยความที่ยังไขปริศนาไม่ได้ จึงมีคนสร้างทฤษฎีขึ้นมาอธิบายเรื่องดังกล่าวหลายทฤษฎีด้วยกันค่ะ เช่น หนึ่ง หิมะถล่ม แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็โต้แย้งว่าความชันของเนินเขาไม่เพียงพอที่จะเกิดหิมะถล่มได้ และไม่มีหลักฐานของหิมะถล่มในบริเวณนั้นด้วยค่ะ สอง ลมหนาวที่ไหลลงจากภูเขาอย่างกระทันหัน อาจทำให้เต็นท์เสียหาย และบังคับให้พวกเขาต้องหนีออกมา สาม หิมะที่สะสมบนเนินเขาอาจเกิดการทรุดตัวแบบช้าๆ ทำให้พวกเขาต้องออกจากเต็นท์ สี่ การทดสอบขีปนาวุธ หรือการทดลองทางการทหาร เนื่องจากช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามเย็น และพื้นที่นี้ก็อยู่ใกล้สถานที่ทดสอบอาวุธของสหภาพโซเวียต ห้า อาวุธเคมีหรือชีวภาพ เพราะว่ามีการตรวจพบรังสีบนเสื้อผ้าทำให้บางคนสงสัยว่าอาจจะมีการใช้อาวุธที่เป็นอันตรายในบริเวณนั้นค่ะ หก อินฟราซาวด์คลื่นเสียงความถี่ต่ำที่มนุษย์ไม่สามารถได้ยิน แต่อาจทำให้เกิดความรู้สึกกลัว วิตก และมีพฤติกรรมที่ผิดปกติได้ เจ็ด Fireball มีรายงานจากพยานว่าเห็นแสงสีส้มแปลกๆในท้องฟ้าในช่วงเวลาเดียวกัน แปด อาจมีพิษแก๊สธรรมชาติรั่วไหลจากใต้ดิน อาจทำให้เกิดการหลอนประสาทและมีพฤติกรรมที่ประหลาด เก้า อาจจะเป็นฝีมือ ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาว และ สิบ อาจมีพลังงานลึกลับ หรือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เราไม่เข้าใจ เช่นปีศาจค่ะ อย่างไรก็ตาม รัฐบาลโซเวียตได้ทำการสืบสวนทันทีหลังจากพบศพ และปิดคดีได้ในเวลาไม่กี่เดือน โดยพวกเขาสรุปว่าเกิดจากพลังธรรมชาติที่ผู้เสียชีวิตไม่สามารถต้านทานได้ ซึ่งเป็นคำอธิบายที่คลุมเครือและไม่ชัดเจนอย่างมาก อีกอย่างการปิดคดีอย่างรวดเร็วและจัดประเภทเอกสารเป็นความลับนี้ ได้ทำให้เกิดความสงสัยว่ารัฐบาลอาจรู้มากกว่าที่เปิดเผยหรือเปล่า ทั้งนี้ในปี สองพันสิบเก้า รัฐบาลรัสเซียได้เปิดการสืบสวนกรณีนี้ขึ้นมาใหม่อีกครั้งค่ะ และเปลี่ยนข้อสรุปว่าสาเหตุคือหิมะถล่ม อย่างไรก็ตามการอธิบายนี้ยังไม่สามารถตอบคำถามได้ทั้งหมด โดยเฉพาะบาดแผลที่รุนแรงของกลุ่มสุดท้าย และการตรวจพบรังสีค่ะ The Dyatlov Pass Incident ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับงานเขียน ภาพยนตร์ สารคดี และเกมคอมพิวเตอร์มากมาย เช่นเรื่อง Devil's Pass ในปี สองพันสิบสาม และแม้จะเป็นเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว แต่สถานที่นี้ก็ได้ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่สนใจประวัติศาสตร์ และปริศนาให้เดินทางไปพิสูจน์ ทำให้ในปัจจุบันมีทัวร์พิเศษพาผู้คนไปเยือนจุดเกิดเหตุอยู่บ่อยครั้งค่ะ ห้า การสังหารด้วยยาแก้ปวดไทลินอลที่ชิคาโก ในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ได้เกิดเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องที่สะเทือนขวัญชาวอเมริกัน และสั่นสะเทือนวงการยาขึ้นค่ะ โดยเคสแรกเกิดขึ้นเมื่อแมรี่ เคลแมน เด็กหญิงวัย สิบสอง ปี จากเอลค์โกรฟวิลเลจในชิคาโก บอกพ่อแม่ของเธอว่าเธอเจ็บคอและรู้สึกไม่สบาย พวกเขาจึงให้ยาไทลินอลหนึ่งแคปซูลกับแมรี่โดยไม่ได้รู้ว่าในแคปซูลนั้นมีสารไซยาไนด์อยู่ค่ะ ไม่นานต่อมา แมรี่ก็ล้มลงบนพื้นห้องน้ำและเสียชีวิต แต่เรื่องยังไม่จบแค่นี้นะคะ เพราะเหตุการณ์เสียชีวิตแบบเฉียบพลันหลังจากทานยาไทลินอลได้เกิดขึ้นซ้ำอีกในชิคาโก จนทำให้มีจำนวนผู้ตกเป็นเหยื่อรวมกันถึง เจ็ด คนภายในเวลาเพียงไม่กี่วัน โดยเหยื่อมีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เป็นทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ซึ่ง สาม ใน เจ็ด คนเป็นสามี ภรรยา และน้องชายของพวกเขา ที่ต้องเสียชีวิตทั้งหมดจากการทานยาขวดเดียวกันค่ะ ผลการชันสูตรพบว่าผู้เสียชีวิตทุกคนมีสารไซยาไนด์ในร่างกายสูงถึงกว่า หนึ่งร้อย เท่าของปริมาณที่รับได้ เมื่อตรวจสอบขวดยาไทลีนอลที่ผู้เสียชีวิตใช้ ก็พบว่าแคปซูลถูกเปิดออกและใส่ผงไซยาไนด์เข้าไปแทนที่ยาเดิม จากนั้นก็ประกอบแคปซูลใหม่ โดยวิธีการคือผู้ร้ายจะใช้วิธีการสุ่มเป้าหมาย ด้วยการซื้อยาไทลีนอลจากร้านต่างๆในพื้นที่ชิคาโก นำมาดัดแปลงยาที่บ้าน แล้วนำกลับไปวางขายในร้านเดิม หรือร้านอื่นค่ะ อย่างไรก็ตาม ตำรวจยังไม่สามารถสืบหาตัวผู้ก่อเหตุได้ และไม่สามารถปิดเคสได้จนถึงปัจจุบันแต่มีเพียงข้อมูลของผู้ต้องสงสัยที่ชื่อว่าเจมส์ ลูอิส ซึ่งเขากับภรรยาอาศัยอยู่ในอาคารใกล้ที่เกิดเหตุในชิคาโก โดยสองสามีภรรยาคู่นี้ก็ทำตัวน่าสงสัยจริงๆค่ะ พวกเขาทั้งคู่ใช้นามแฝงว่าโรเบิร์ตและแนนซี่ริชาร์ดสัน อีกทั้งยังเคยส่งจดหมายไปยังหนังสือพิมพ์ชิคาโกทริบูนในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เพื่อเรียกร้องเงินค่าไถ่จากจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน เจ้าของผลิตภัณฑ์ไทลีนอล อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอในการจะจับตัวพวกเขามาดำเนินคดีค่ะ คดีนี้ได้สร้างความตื่นตระหนกแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่เพียงแค่ในชิคาโก แต่รวมถึงผู้คนทั่วประเทศต่างก็พากันหยุดใช้ยาไทลีนอล แม้แต่ร้านขายยาเองก็เอาผลิตภัณฑ์ไทลีนอลออกจากชั้นวางด้วยค่ะ ส่งผลให้จอห์นสันแอนด์จอห์นสันต้องเรียกคืนผลิตภัณฑ์ไทลีนอลทั้งหมดจากท้องตลาดทั่วประเทศ แล้วผลิตขวดใหม่ไปแทนที่ รวมถึงให้รางวัลนำจับผู้ก่อเหตุ สร้างความเสียหายให้กับบริษัทรวมประมาณ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ และมีส่วนแบ่งในตลาดลดลงจาก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเกือบล้มเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังมีผู้พยายามก่อเหตุเลียนแบบไปทั่วสหรัฐ ซึ่งนำไปสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญของวงการยา ด้วยการปฏิรูปบรรจุภัณฑ์ของยาต่างๆ รวมถึงปรับปรุงกฎหมายป้องกันการงัดแงะอีกด้วย โดยขวดยารูปแบบใหม่จะมีลักษณะเป็นฝาขวดที่ต้องกดแล้วบิด มีการปิดผนึกปากขวด ฝาขวด และกล่อง เหมือนกับแบบที่เราเห็นบ่อยๆในปัจจุบันค่ะ หก คดีหน้ากากตะกั่วแห่งเขาวินเต็ม ปริศนาที่แก้ไม่ตกของบราซิล ในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ที่เขาวินเต็ม ในชานเมืองของริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล เด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปีที่กำลังเล่นว่าวได้พบสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเจอ และกลายเป็นหนึ่งในปริศนาที่น่าขนลุกที่สุดในประวัติศาสตร์อาชญากรรมของบราซิล ที่รู้จักกันในชื่อ คดีหน้ากากตะกั่วค่ะ เนื่องจากที่เนินเขาแห่งนั้นมีร่างชายสองคนนอนเรียงกันอยู่ คือ มาโนเอล เปเรราดาครูซ และมิเกล โฮเซเวียนา ช่างเทคนิคที่หายตัวไปก่อนหน้านั้นสองวัน สภาพร่างที่พบคือ ทั้งคู่ใส่ชุดสูทอย่างเป็นทางการ ใส่เสื้อกันฝนทั้งที่ไม่มีฝนตก แต่ที่แปลกประหลาดที่สุดก็คือ มีหน้ากากที่ทำจากตะกั่วครอบใบหน้าอยู่ด้วยค่ะ จากการสืบประวัติก็พบว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทและเพื่อนร่วมงาน มีชีวิตปกติสุขเหมือนคนทั่วไป โดยก่อนหน้าที่ทั้งคู่จะหายตัวไป พวกเขาได้บอกกับครอบครัวว่าจะไปซื้ออุปกรณ์สำหรับทำงาน และจะกลับมาในวันเดียวกันค่ะ จากหลักฐานพบว่าหน้ากากตะกั่วดูเหมือนจะทำขึ้นมาเอง อีกทั้งไม่เจอร่องรอยของการบาดเจ็บหรือการต่อสู้ และไม่มีสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้คดีนี้น่าพิศวงมากขึ้นไปอีกคือ จดหมายลึกลับที่ถูกพบในกระเป๋าของเหยื่อ มีข้อความว่า สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีให้ไปยังสถานที่ที่กำหนดพร้อมกล่าวถึงการกินแคปซูล อย่างไรก็ตาม ตำรวจไม่สามารถระบุได้ว่าแคปซูลหรือยาเม็ดที่ว่าคืออะไร ทำให้มีคำถามมากมายที่ยังหาคำตอบไม่ได้ค่ะ ถึงแม้ตำรวจจะทำการสืบสวนคดีนี้อย่างละเอียด และได้สัมภาษณ์ครอบครัว เพื่อนๆ และเพื่อนร่วมงาน แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรในชีวิตของทั้งสองคน และเนื่องจากคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อเกือบ หกสิบ ปีที่แล้วจึงไม่มีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์มากนัก และแม้ว่าจะมีการกล่าวถึงแคปซูลในจดหมาย แต่กลับไม่มีการตรวจสอบสารพิษในร่างกายของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมานี้ มีการพยายามวิเคราะห์เรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ บางคนก็เชื่อว่าทั้งสองคนอาจจะกำลังทำการทดลองที่เกี่ยวกับรังสี โดยหน้ากากตะกั่วนั้นก็มีไว้เพื่อป้องกันรังสีที่อันตราย แต่ก็ไม่พบหลักฐานใดๆ ที่จะมาสนับสนุนทฤษฎีนี้ได้ค่ะ ขณะที่บางคนก็คิดว่าพวกเขาทำการค้าขายสารบางอย่างที่ผิดกฎหมาย เช่นวัสดุกัมมันตรังสี แต่ก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมพวกเขาต้องแต่งตัวอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ทฤษฎีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือ พวกเขาอาจจะเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาที่แปลกประหลาด โดยต้องกินแคปซูลที่มีสารเสพติดเพื่อทำให้เกิดภาพหลอน และรอการติดต่อจากมนุษย์ต่างดาว หรือไม่ก็มีการทำการทดลองทางจิตที่เป็นที่นิยมกันในยุคนั้น โดยอาจใช้สารเสพติดเพื่อขยายจิตสำนึก แต่กลับเกิดอุบัติเหตุขึ้นซะก่อนค่ะ เจ็ด เท้าปริศนาที่ทะเลเซลิช ปรากฏการณ์ประหลาดเกิดขึ้นในปี สองพันเจ็ด ขณะที่เด็กหญิงวัย สิบสอง ปีกำลังเดินเล่นอยู่ที่ชายหาดในบริติชโคลัมเบีย เธอพบรองเท้าผ้าใบข้างหนึ่งซึ่งยังมีเท้าคนสวมอยู่ค่ะ จากนั้นก็มีการค้นพบรองเท้าในลักษณะดังกล่าวอีกมากกว่า ยี่สิบ ชิ้น ตามบริเวณชายฝั่งของทะเลเซลิช ซึ่งอยู่ระหว่างสหรัฐอเมริกาและแคนาดา เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดการสร้างทฤษฎีขึ้นมามากมายค่ะบางก็ว่าเป็นผลงานของฆาตกรต่อเนื่องที่ก่อเหตุสยองกับเจ้าของเท้าเหล่านี้ บางก็ว่าเป็นผลงานของมนุษย์ต่างดาว แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทางการได้พยายามวิเคราะห์เรื่องดังกล่าวด้วยวิทยาศาสตร์ และก็อธิบายได้ว่าเท้าเหล่านี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายมนุษย์ที่เสียชีวิตในทะเลเซลิชด้วยสาเหตุต่างๆ เช่นอุบัติเหตุ ภัยธรรมชาติ หรือการปลิดชีพตนเอง แต่สาเหตุที่เหลือแต่เท้านั้นก็เป็นเพราะร่างมนุษย์ส่วนใหญ่จะจมลงใต้ทะเลและค่อยๆย่อยสลายไป ส่วนเท้า หากผู้เสียชีวิตใส่รองเท้าที่รัดกุมและออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบา ซึ่งมักจะมีส่วนประกอบของโฟมมันก็จะค่อยๆลอยแยกออกมาจากร่างที่เปื่อยยุ่ยและถูกซัดเข้าสู่ชายฝั่งในที่สุด แต่ก็ยังคงมีคำถามมากมายที่ตามมา ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ว่า เพราะอะไรเท้าเหล่านี้จึงปรากฏเฉพาะที่ชายทะเลแห่งนี้ และทำไมต้องมาเกิดในช่วงปีดังกล่าว เพราะหากเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติจริง เรื่องเหล่านี้ก็น่าจะเกิดขึ้นที่ชายหาดอื่นๆด้วย และน่าจะเกิดขึ้นมานานแล้ว ทั้งนี้จนปัจจุบันก็ยังไม่มีคำอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดค่ะ